สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สิบเอ็ด องค์กรสภานิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัย แถลงการหนุน สามข้อเรียกร้องแบมตะวัน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ออกแถลงการร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องสนับสนุนการต่อสู้และข้อเรียกร้อง สาม ประการของนางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์ หรือตะวัน และนางสาวอรวรรณผู้พงศ์ หรือแบม แถลงการร่วมขององค์กรนักศึกษา กรณีการถอนประกันตัวเองของตะวันและแบม มีเนื้อหาดังนี้ จากกรณีการถอนประกันตัวเองของตะวันและแบม ในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เมื่อ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา เพื่อเป็นการแสดงถึงอารยะขัดขืน ต่อกระบวนการยุติธรรมที่ได้กระทำการอันไร้ซึ่งมนุษยธรรมต่อนักเคลื่อนไหว โดยการแสดงอารยะขัดขืนในครั้งนี้ เป็นผลสืบเนื่องจากการที่มีนักเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ถูกเพิกถอนสิทธิการประกันตัว ซึ่งเห็นได้ชัดแต่ต้นอยู่แล้วว่า เงื่อนไขแห่งการประกันตัวที่รัฐได้กำหนดมา เป็นสิ่งที่ริดรอนสิทธิเสรีภาพ ไร้หลักมนุษยธรรม โดยการแสดงอารยะขัดขืน ในครั้งนี้มีข้อเรียกร้อง สาม ประการก็คือ หนึ่ง ต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ศาลต้องคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพในการแสดงออก เป็นอย่างแรกก่อนสิ่งอื่นใด เป็นอิสระจากอำนาจนำ ปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชน และผู้บริหาร ศาลต้องไม่แทรกแซงกระบวนการพิจารณาคดี สอง ยุติการดำเนินคดีความกับประชาชนที่ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการชุมนุม และการแสดงออกทางการเมือง สาม พรรคการเมืองทุกพรรคต้องเสนอนโยบายเพื่อประกันสิทธิเสรีภาพ และการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ด้วยการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และมาตรา หนึ่งหนึ่งหก กระนั้นด้วยที่ระบบยุติธรรมในประเทศแห่งนี้ ที่ผูกขาดความยุติธรรมไว้เฉพาะเพื่อเอื้อผลประโยชน์ ให้เฉพาะคนส่วนน้อยของสังคม รังแกประชาชนคนอื่นที่เหลือ ทำให้ชีวิตของประชาชนส่วนใหญ่ไร้ที่พึ่งพิง ต้องทนทุกข์ทรมาน เจ็บช้ำจากการกระทำของท่าน ตามแต่มือมัจจุราชจะพาพวกเขาไป การถอนประกันดังกล่าวนั้นยังไม่เพียงพอที่จะทำให้มโนสำนึกของท่านนั้นเกิดขึ้น ว่าแท้จริงแล้วหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมคืออะไร ตะวันและแบมจึงได้ยกระดับการแสดงอารยะขัดขืนด้วยการอดน้ำอดอาหาร อันเป็นการใช้ชีวิตเข้าแลกเพื่อยืนยันถึงหลักการสามข้อข้างต้น ในการนี้พวกเราเครือข่ายองค์กรนักศึกษาขอแสดงความคิดเห็นและสนับสนุนข้อเรียกร้องสามประการนี้ของแบมและตะวันเพื่อยืนหยัดถึงหลักการแห่งกระบวนการยุติธรรมที่ต้องยุติธรรมสำหรับทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่มีใครต้องเสียสละเช่นนี้หากประเทศแห่งนี้คงไว้ได้ซึ่งความยุติธรรมในฐานะผู้ที่ซึ่งกำลังปรารถนาถึงสังคมที่ดีกว่าและโหยหาความยุติธรรมเฉกเช่นเดียวกันขอแสดงความนับถือ ในความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญและจิตวิญญาณแห่งความเที่ยงธรรมของพวกเขาในการต่อสู้ในครั้งนี้ความคืบหน้าล่าสุดวิษณุบอกวิธีทักษิณกลับบ้านย้ำต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กรณีที่มีเสียงเรียกร้องให้ออกกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้งว่าตนยังไม่เห็นข้อความข้อเสนอดังกล่าว แต่เห็นมีกระแสข่าวกระปิดกระปอย ซึ่งขณะนี้น่ะสภาไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเพราะเหลือเวลาอีกไม่มากอีกแค่สองสัปดาห์ก็จะปิดสมัยประชุมทำอะไรไม่ได้นอกจากทำกฎหมายเก่าที่ค้างอยู่ให้แล้วเสร็จ ดีที่สุด ผู้สื่อข่าวถามว่า สถานการณ์ขณะนี้มีความเหมาะสมในการออกกฎหมายนิรโทษกรรมหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ใช่เรื่องที่จะพูดในช่วงปลายสมัยสภา เสนอไปเนี่ยก็บรรจุไม่ทันพิจารณาก็ไม่ได้ต่อให้พิจารณาแล้วองค์ประชุมก็ไม่ครบฉะนั้นน่ะถ้าพูดเพื่อไว้เผื่อสำหรับครั้งหน้าก็ไม่เป็นไร พูดแล้วน่ะจะได้ทำหรือไม่ทำนั้น ก็แล้วแต่ว่าใครมีเสียงข้างมากข้างน้อยและประชาชนคิดอย่างไรใครอยากทำก็สามารถเสนอเป็นนโยบายได้ไม่มีใครว่าอะไร เมื่อถามว่านโยบายที่นำเสนอต้องผ่านคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ก่อนใช่ไหมนายวิษณุกล่าวว่ากกต.น่ะไม่ได้ดูอะไรแต่เขาน่ะจะตามดูภายหลังรวมถึงประชาชนก็จะตามดูด้วยว่าที่พูดไว้น่ะก่อนเลือกตั้งพอหลังเลือกตั้งนั้นได้เป็นรัฐบาลแล้วสามารถทำได้หรือไม่ เมื่อถามว่าหากคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมายังประเทศไทยในฐานะนักกฎหมายมองว่าจะมีวิธีการใดบ้างที่ทำได้นายวิษณุกล่าวติดตลกว่านั่งเรือบินกลับมาพร้อมกล่าวต่ออีกว่าการจะมาด้วยวิธีไหนตนไม่ทราบ ต้องถามคุณทักษิณเพราะเป็นคนอยากกลับมาตนน่ะก็เป็นฝ่ายที่อยากให้เขากลับมาซึ่งจะกลับมาหรือไม่นั้นอยู่ที่คุณทักษิณเมื่อถามว่าหากกลับมาแล้วตามกระบวนการต้องทำอย่างไรนายวิษณุกล่าวว่า แน่นอนเมื่อกลับมาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว จะเป็นผลดีผลเสียอย่างไรนั้น ต้องมีการประเมินชั่งน้ำหนักเอาเอง เมื่อถามว่าไม่สามารถเข้ามาโดยไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรมใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่ากระบวนการยุติธรรมน่ะเขารออยู่ เมื่อถามว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถไปรอจับกุมคุณทักษิณที่สนามบินได้เลยใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า ได้เจ้าหน้าที่น่ะมีวิธีการปฏิบัติของเขาอยู่ อย่าให้ออกจากปากตนเลย ว่าต้องทำอย่างไร เพราะจะหาว่าตนนั้นวางแผนคิดร้ายอะไรกับเขา เป็นเรื่องธรรมดา ต่อให้นายวรวุฒิอยู่วิทยาหรือบอส ทายาทกระทิงแดงกลับมา ก็ต้องทำแบบนั้นเช่นกัน ความคืบหน้าล่าสุด หนีอีกแล้ว นายกและรัฐมนตรีเทงานสภาไม่มาตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจา อ้างติดภารกิจ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายสุภชัยโพสุ รองประธานสภา เป็นประธานการประชุม ภายหลังเปิดให้สมาชิกหารือถึงปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่แล้ว ได้เข้าสู่วาระกระทู้ถามสดด้วยวาจา ซึ่งมีทั้งหมด สาม กระทู้ กระทู้แรกเป็นของนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สอบถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติ และการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งพลเอกประยุทธ์มอบให้พลเอกชัยชาญช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยกลาโหม เป็นผู้ตอบกระทู้แทน แต่พลเอกชัยชาญติดภารกิจสำคัญ จึงขอเลื่อนการตอบกระทู้ถามออกไปก่อน ทั้งนี้นายสุประชัยเปิดให้นายรังสิมันต์อภิปรายถึงกระทู้ดังกล่าวว่า ตนขอสอบถามความเกี่ยวข้องของหลานพลเอกประยุทธ์กับกลุ่มทุนจีนสีเทา เครือข่ายเหล่านี้จะดำรงอยู่ได้ต้องอาศัยผู้มีอำนาจ และมีหลักฐานพยานเอกสารต่างๆ ที่อาจเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับหลานพลเอกประยุทธ์ แต่หลานของพลเอกประยุทธ์ ยุงแมลงไม่ได้สัมผัสตัวเขา ไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบ ไม่มีใครไปเรียกสอบถาม นายรังสิมันต์ยังกล่าวว่า น่าแปลกที่นายกส่งพลเอกชัยชาญมาตอบคำถาม ในเรื่องที่ท่านนั้นไม่ได้ดูแลเรื่องนี้นะนายกต้องมาตอบคำถามเอง เพราะอยู่ในอำนาจ และบางครั้งน่ะเกี่ยวข้องกับนายกเอง ท้ายที่สุดนั้นไม่ว่านายกจะหนีสภาอย่างไร ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงได้ การที่ไม่มาตอบคำถาม ยิ่งทำให้คนในสังคมนั้น ยิ่งเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการสีเทา และอาจจะเกี่ยวพันไปยังขบวนการยาเสพติดในรอบหน้า หากยังมีสภาต่อไปนั้นหวังว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริง กระทู้ที่สองของนายจิรายุห่วงทรัพย์สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีกรณีนักท่องเที่ยวชาวจีนได้บัตร วี ไอ พี และมีรถตำรวจนำจากเครื่องบิน ถึงพัทยาโดยพลเอกประยุทธ์นั้นมอบหมายให้นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬามาตอบแทนแต่นายพิพัฒน์ติดภารกิจสำคัญไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้จากนั้นนายจิรายุกล่าวว่าขอถามเป็นกระทู้ทิพย์ และนายกน่ะตอบเป็นเอกสารโดยได้นำ iPad ที่มีรูปของพลเอกประยุทธ์มาตั้งโชว์หน้าที่นั่งด้วย พร้อมเปิดคลิปใน TikTok นักท่องเที่ยวได้บัตร วี ไอ พี เข้ามาเที่ยวประเทศไทยจากเครื่องบินถึงสถานที่ท่องเที่ยว โดยได้รับ อจุดนจุดคืออำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ